เพลงนี้
คืนวันทำงานวันที่4ในเวลาตีสอง
พูดถึงความคิดถึง คิดถึงคนที่
ตีสองแล้วเงียบผิดปกติมากๆหรือว่าพวกมันจะหาวิธีอะไรมาแกล้งเราอีก
อยู่ไกลแสนไกล เขาสองคนร้องนะคะ คุณยายคนหนึ่งสอนฉัน
อย่าออกมาจากห้องนี้ค่ะนะครับ
ท่านอาศัยอยู่บนเขาหลังหมู่บ้าน
แต่จากสีหน้าเมื่อวานแล้ว ไม่น่าจะเล่นนะ
ตอนเด็กน่ะ
ต้องเกิดเรื่องอะไรแน่ๆพึบ
ฉันมักได้ยินคุณยายร้องเพลงนี้เสมอ
อะไรกันอะ
แต่ต่อมาพอฉันโตขึ้น
ไปหมดแล้วเหรอแล้วทำยังไงต่อไปล่ะ
ก็ไม่เคยได้ยินท่านพูด
บอนนี่เป็นอะไรไปอะสะบักสะบอมเลยอะ
หรือร้องเพลงนี้อีกเลย
บอนนี่ไหวไหมบอนนี่ ใครทำอะไรนายอะบอนนี่ ระวังเฟรดดี้ให้ดี คืนที่สี่คุณต้องรอดคุณไหม
ฮัลโหล
เฟรดดี้เป็นคนทำงั้นเหรอ โหดร้าย
ใช่ค่ะ
ชิก้า โหดร้ายเกินไปแล้ว แม้กระทั่งชิก้า เพลง เฟรดดี้เหรอ อยู่ตรงไหนกันนะ
อ๋อค่ะ แล้วฉันจะบอกนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
อย่าสลบ หลับจนกว่าจะถึงเวลานะ
เจอกระเป๋าคุณแล้วนะ
ในที่สุดก็ตื่นสักที เป็นอย่างที่มีเลยนะครับในเวลาทำงานเนี่ย อ้าว ตื่นได้แล้วเด็กขี้เซา
คุณเป็นอะไร
ก่อนที่จะไม่มีโอกาสได้ตื่นนะครับ
จะไปแล้วเหรอ
เฮ้ย ฉันจะตื่นหรือไม่ฉันไม่ว่า แต่สิ่งที่ฉันไม่ชอบสุดๆ คือสิ่งที่นายทำกับทุกคน ถ้าจะฆ่าฉันคนเดียวแท้ๆแต่นายก็เอาทุกคนมาเกี่ยว ทั้งบอนนี่ ชิก้า และฟ็อกซี่ ก็ตามเปรียบเสมือนครอบครัวของนายแท้ๆ ไม่น่าเชื่อว่านายจะด้านชาทำร้ายคนในครอบครัวของนายได้ ฉันเกลียดนาย ฉันล่ะอยากรู้จริงๆ ว่าคนอย่างนาย ถ้าถูกยัดลงในหุ่นแอนิเมโทรนิกจะเป็นยังไงกันนะ
คุณพูดเรื่องอะไร คุณมาถึงที่นี่แล้วนะ
ถูกมัดไว้อย่างนี้ไม่รอดแน่ๆ รู้สึกหมดหวังจังแฮะ เท่านี้ก็จบแล้วสินะ ขอโทษทุกคนที่ทำตามที่ขอไว้ไม่ได้
ไม่ใช่แค่นี้ เขาอยากจะเจอสิ่งที่ตาคุณวางแผนไว้
อะไรเอ้ย
เขาอยากให้คุณที่ฉันรัก
อิสเฟเด
ทั้งสองคนบนโลกนี้ได้เจอกัน
แค่นี้ก็พอแล้วสินะ บอนนี่ ชิก้า
เขาคงจะรู้แล้วว่า
คนที่ให้ความร่วมมือนะครับ เฟรดดี้ คืนชีพ คือไม่ติดกับเขาเต็มเปาเลย บอนนี่ ชิก้า พวกนายไม่เป็นอะไรเหรอ ไม่ใช่ว่าเฟรดดี้ทำอะไรนายไปแล้วงั้นเหรอ
เสียงคุณเพราะจัง
ทั้งหมดคือแผนผมเองครับอย่าถือสาเฟรดดี้นะครับ
คุณเป็นคนอีสานใช่ไหม
คุณไม้
ท่านอาศัยอยู่บนเขาหลังหมู่บ้าน
ก็แปลว่าพวกนายสองคน
ฉันเคยพบกับผู้หญิงคนหนึ่ง
หลักคุณไงอย่าทำหน้าแบบนั้นฉันเห็นนะเฟ้ยแล้วมาช่วยแก้ไม้ฉันด้วย
เธอบอกว่า เขาหลังหมู่บ้าน
คือว่าเฟรดดี้ฉันพูดใส่นายไปเมื่อกี้ฉัน
คุณยายท่านหนึ่ง เพราะว่า
อะไร นายเกลียดฉัน
ด้วยอายุของท่านน่ะ
ไม่ใช่หรือไง
เขาจะรู้อะไรบ้าง
โกรธงั้นเหรอ คิดจะชะมัดเลยแฮะ
ลองดูอีกครั้งได้ไหม
เพราะใครกันล่ะ คืนทำงานวันที่5ในเวลาตีหนึ่ง แล้วนายมาทำอะไรกันเนี่ย ไม่ใช่โกรธฉันงั้นเหรอ ก็เปล่านี่ ก็แค่จะมา อย่างนั้นเหรอ งั้นก็อย่าปล่อยเราเสียค่าออกมาสิเฟรดดี้ คิดมากไปแล้วแม่งโกรธอยู่จริงด้วย ขอโทษ ที่ผ่านมาฉันไม่รู้จริงว่านายเตรียมเรื่องนี้ไว้กับบอนนี่ ฉันเลยพูดไปเพราะสถานการณ์ ถ้ามันทำให้นายรู้สึกแย่เมื่ออยู่กับฉัน เพราะเรื่องเมื่อคืนฉันขอโทษ คิดแค่นี้ฉันจะหายโกรธหรือไงอะ คิดเป็นเด็กๆไปได้ เฮ้ย คุณเขาอุตส่าห์ขอโทษ เราจะให้ฉันทำยังไงนะถึงจะหายโกรธอะ ถ้าอยากให้ฉันหายโกรธ งั้น จูบฉันหน่อยสิ จะจูบแล้วเรื่องนายอย่ามาล้อเล่นนะ ล้อเล่นอะไรกัน ก็เมื่อกี้นายบอกว่า ทำยังไงให้ผมหายโกรธไม่ใช่เหรอ
รบกวนถามหน่อย เราได้ยินว่าคุณยาย
เฟรดดี้ออกไป ไม่ แล้ว ทำไมถึงหน้าแดงล่ะ ไม่ใช่อย่างนั้นนะ แน่ใจเหรอ จัง เอ๊ะ บอนนี่ ลาก่อนนะครับ เดี๋ยวกลับมาเนี่ย อย่าเพิ่งไปช่วยฉันก่อน บอนนี่ ไอโหดร้าย ให้ตายสิ ว่าจะมาช่วยซะอีกอ่ะ เดี๋ยวฉันจะช่วยนายเอง มีอะไรน่าฉันไม่ได้ติดอีกละจ้องอยู่ได้ ก็คิดอยู่ว่าหน้าตาคล้ายอยู่นะ เหมือนเคยเจอกับแม่มาก่อนเลย ทำงานแป๊บ ถึงท่าทางในตอนนั้นกับตอนนี้อาจจะไม่ค่อยเหมือนกัน แต่ความรู้สึก มันใช่เลย ในตอนนั้นก่อนที่เราจะตายแล้วกลายเป็นแบบนี้ คิดถึงจัง
ผมพยายามทำที่ตามเก็บเมล็ด
เฟรดดี้เป็นอะไรไปน่ะ เฟรดดี้ดีไหม เฟรดดี้ ต้องฆ่า ต้องฆ่ายามเวรดึกให้หมด ต้องฆ่าคนที่ฆ่าเรา ตาย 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 เฟรดดี้ ไม่นะ นี่ฉันทำอะไรลงไป ฉันไม่ได้ตั้งใจ ไหม ได้โปรดเถอะ อย่าทิ้งพวกเราไป โถเอ้ยเฟรดดี้เมื่อกี้นายเล่นแรงไปแล้วนะดีนะที่ฉันแค่หมดสติไปเฉยๆอะห้ามเล่นแบบนี้อีกนะถ้าฉันตายไปจริงๆทำไงเนี่ย เฟรดดี้ ดีใจจริงๆที่ไม่เป็นอะไร ฉันขอโทษจริงๆนะไม่ขอโทษ ถึงจะเป็นรูปร่างเหมือนผู้ใหญ่แต่ก็ยังคงเป็นเด็กแล้วนะ เออร้องไห้ได้แล้วเฟรดดี้เห็นไหมฉันไม่ได้เป็นอะไรแล้วนะเห็นไหม โอเคนะ ไม่ร้องไม่ร้องตบตบตบ มาวอง ทุกคนทำไมมองฉันแบบนั้นกันล่ะออกมาเลยนะ พวกนายเห็นแต่แล้วใช่ไหม ไม่คิดจะช่วยกันบ้างเลยนะจะแกล้งอะไรให้มีขอบเขตบ้างสิ แหมก็วันนี้คุณไม่ทำงานสุดท้ายแล้วนี่ครับเลยอยากดูเฉยๆผู้จัดการโทรมาแน่ๆเลยพวกนายอยู่เงียบๆในนั้นแป๊บนึงนะครับค่ะ ฮัลโหลครับ คุณไม่สินะครับตอนนี้ทางบริษัทเราขาดยามเมดิกอยู่นะครับ หากไม่เป็นการรบกวน อะไรมากช่วยทำงานเพิ่มเป็น2 วันได้ไหมครับโอเคนะครับบายครับ เอ๊ะ ว่าอะไรนะ ไม่ อะไรเหรอ อีก2 วันที่เหลือขอฝากด้วยนะคะค่ะ